ผมยกตัวอย่างให้อันหนึ่ง ผมเป็นผู้บังคับแดนผมเดินตรวจท่อ สิ่งปฏิกูลเนี่ยผมผ่าไว้หมดเพราะนี่คือช่องทางสำหรับซุกซ่อนและช่องทางเดินของสิ่งของต้องห้ามวันหนึ่งไปตรวจเจอทรายอยู่ในท่อสิ่งปฏิกูล
อ่าฮะ
ย้อนกลับไปนึกแล้วว่าทรายมาจากไหน
ท่อสิ่งปฏิกูลอันนั้นที่คือท่อส้วม
ใช่ครับ
อ่าท่อส้วมโอเค
ท่อส้วมเลยครับ
โอเค
เราก็นึกถึงโครงสร้างของส้วมก่อนที่จะวางโถส้วมลงไปเนี่ยแล้วก็มีท่อ PVC 4 นิ้วเนี่ยเป็นตัวรับอุจจาระ
อ่า อ่า
แล้วก่อนที่จะวางข้างบนเนี่ยเขาเททรายลงไปเต็ม
อ่าฮะ
นักโทษเนี่ยเวลาเขาอยู่แล้วเขาก็จะถอดเอาโถส้วมนั่งยองออกแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ทำตะเกียงน้ำมันพืชเข้าไปวางไว้ข้างใต้ท่อ PVC จะละลาย
เออ
ท่อ4 นิ้วละลายเมื่อละลายแล้วเนี่ยก็มีช่องว่างเอาน้ำฉีดเพื่อให้ทรายออกให้หมดแล้วเอาของไปซุกในนั้นครับ
เออโถ โอ้โห
พวกนี้มีค่าใช้จ่ายหมดรายได้มหาศาลจากตรงนี้
เหรอครับ
ขึ้นอยู่อายุ ถ้าครบ3 เดือนก็รับเต็ม ก่อน3 เดือนก็ตัดไป ผมจับเองหมดละเวลาน้อยผมก็เลยพูดได้นิดเดียว
โอเคครับ เออ เอาของไปซุกอยู่ในนั้นก็คือของเอาไว้ขาย เพื่อนด้วยกันนะ
ของโทรศัพท์ครับ
ออกโทรศัพท์
โทรศัพท์ครับ
อ่า
เพราะว่าโทรศัพท์1เครื่องเนี่ยถ้าอยู่ครบ3 เดือน ค่าจ้างสตาร์ทน้อยสุดคือ100,000ต่อเครื่อง ถ้าได้10เครื่องเท่าไหร่ครับใน3 เดือนและช่องหนึ่งเนี่ยเก็บได้ไม่ต่ำกว่า10เครื่องครับแล้วแต่ละเครื่องก็จะมีเชือกร้อยต้องดึงเส้นไหนก่อนคนทำจะรู้ว่าดึงเส้นไหนก่อนไม่งั้นมันจะล็อกดึงออกไม่ได้เลย
คือดึงออกมาจากไอ้ช่องส้วมนะฮะ
ใช่ครับนึกสภาพว่าเราหน้าเนี่ยติดอยู่กับพื้นของโถส้วม
อ่า
ของฐานวางโถส้วม
ครับ
แขนนี่ลงไปสุดแล้วก่อนจะถึงเนี่ยมันจะมีกับดักอยู่อันนึง ถ้าใครรู้จักตะข้องมันจะมีงาใช่ไหมครับอันนั้นก็ทำแผ่นเหล็กกระดกแล้วปลายแหลม3 ง่ามถ้าคนที่ล้วงเนี่ยไม่ดูล้วงไปปุ๊บก็จะติดและดึงออกไม่ได้ครับ
เออ
แทงอยู่หลังมือเนี่ยครับ
เออ
อันนี้คือกับดักชั้นที่หนึ่งกันของที่จะโดนเจ้าที่จับไปครับ
อ๋อกันเจ้าหน้าที่
ครับ
กันเจ้าหน้าที่ล้วงเข้าไป
ใช่ครับ
โอ้โห
แล้วก็สั่งสอนซะล้วงไม่ดูติด
ไม่มีอะไรหรอกล้วงไปปกติเลย
แต่ผมเป็นคนรอบคอบครับก่อนที่มือผมจะล้วงเข้าไปผมเอากล้องงูเข้าไปส่องดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง
แล้วเจอกี่เครื่องโทรศัพท์
ตรงนั้นน่าจะ10 กว่าเครื่องครับ
โอ้โห
เยอะครับ
เขาเอาไว้สั่งยาเสพติดข้างนอกใช่ไหมครับ
โทรศัพท์ถ้าอยู่ตรงนี้ครับถ้าเข้าไปในเรือนจำโทรหาญาติไม่คุ้มครับ เพราะราคามันสูง
เออ
3 เครื่องล้าน
สามเครื่องแล้ว
อายุมันเนี่ยสั้นมากเอาเข้ามาที30 เครื่องผมจะรู้ยอดจากข้อมูลข่าวนะครับ
อืม
แล้วก็เราก็จะถามว่าใครเป็นคนสั่งมาเอ้ยงวดนี้เอามาเท่าไหร่พูดตรงๆ30เก็บให้ดีนะเดี๋ยวจะมาเอาก็ตอบไปอย่างนี้แหละ แล้วถึงวันสุดท้ายบอกว่าเหลืออีก2 เครื่องเดี๋ยวจะมาเอาเขาเอาจนหมด
ริบไปหมดเลย
ครับเก็บ
อ่า
แล้วก็เอาไปถอดข้อความเอาไปถอดข้อมูลทั้งหมดที่ใช้
อ่า
แล้วก็ส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการต่อครับ
แล้วทำโทษ
เพราะเรารู้ว่าเครื่องหนึ่งเนี่ยใครใช้
อืม
แต่พอถึงภาวะขาดแคลนเครื่องหนึ่งเครื่องมันวิ่งได้ทั้งเรือนนอนครับ
โห
มันไปได้หมดเลยทุกห้องครับจะซับซ้อนไงก็ตามพวกนี้มีขีดความสามารถสูงมีโอกาสคุยกันตรงนี้นานพอสมควรผมอธิบายได้หมดอ่ะ
อ่าโอเคโอเคอ่ะเอาเป็นว่ามีการส่งต่อกันอะไรประมาณเนี้ยนะใช่ไหมฮะแต่ว่าที่ถามก็คือว่าเขาใช้ประโยชน์จากมันในการสั่งยาเสพติด
ใช่ครับ
ข้างนอกใช่ใช่หรือไม่
ถูกครับ ใช่ครับ
ที่บอกว่ามันทำเงินได้มหาศาลเนี่ย
ข้างนอกครับ
อ๋อคือสั่งยาเสพติดให้ซื้อขายกันข้างนอกไม่ได้สั่งยาเสพติดเข้ามา
ใช่ครับไม่เข้าในเรือนจำไม่เอาเข้าครับเงินก็ไม่ได้เข้ามาครับ
อ๋อ อ๋อโอเค
ข้างนอกอย่างเดียวครับ